News Focus นะครับขึ้นบินสำรวจน้ำท่วมหลายพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรี ระดับน้ำยังคงเข้าขั้นวิกฤตนะครับทำให้ประชาชนต้องออกมาชุมนุมเรียกร้อง เปิดประตูระบายน้ำส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยายังเป็นพื้นที่เฝ้าระวังชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณณัชชานนท์ อาภาศรีรัตน์
คุณผู้ชมครับตอนนี้ทีมข่าว NBT News Focus นะครับได้บินขึ้นสำรวจพื้นที่บริเวณน้ำท่วมที่จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตไปด้านล่างตอนนี้นะครับบริเวณตลาดท่าประชุมเองนะครับค่อนข้างที่จะมีน้ำท่วมเต็มพื้นที่ทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับซึ่งบนถนนเองรถเล็กก็ไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้นะครับต้องใช้รถใหญ่เท่านั้นในขณะที่ชาวบ้านบางส่วนนะครับตอนนี้ก็ใช้เรือในการเดินทางไปมาหาสู่กันเป็นส่วนใหญ่นะครับพื้นที่บริเวณอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีถือว่าเป็นจุดล่าสุดที่รองรับน้ำที่ไหลมาจากแม่น้ำปราจีนบุรีในอำเภอกบินบุรีทำให้หมู่บ้านวัดและโรงเรียนที่ติดกับริมแม่น้ำในตำบลบ้านทามตำบลท่าตูมถูกเอ่อล้นท่วมทั้งหมดสูงกว่าหนึ่งเมตรโดยเฉพาะบริเวณตลาดท่าประชุมน้ำได้เข้าท่วมเต็มพื้นที่ โดยชาวบ้านต้องอพยพมาอาศัยอยู่บริเวณริมถนนอีกทั้งเมื่อคืนที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์มีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้ระดับน้ำในเช้าวันนี้เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ เซนติเมตรเป็น หนึ่งเมตรสี่สิบ เซนติเมตร จากจุดนี้เองทีมข่าวได้บินสำรวจพื้นที่อำเภอกบินบุรีระดับน้ำอยู่ในระดับวิกฤตโดยเฉพาะที่ตลาดเก่าติดกับริมแม่น้ำปราจีนน้ำท่วมสูงขึ้นรถเล็กไม่สามารถใช้การได้ชาวบ้านต้องใช้เรือในการสัญจรไปมาเท่านั้น จากการบินสำรวจพบว่าชาวบ้านบางส่วนยังมีการชุมนุมปิดถนนสายสุวรรณสอนหรือสายสามสามปราจีนบุรีกบินบุรีช่วงแยกไปรษณีย์ทางเข้าตลาดเทศบาลประท้วงเรียกร้องให้ชลประทานเปิดประตูระบายน้ำรวมสามแห่งให้น้ำที่ท่วมตลาดเทศบาลกบินทยอยออกไปบ้าง ขณะที่น้ำจากแม่น้ำปราจีนบุรีได้ไหลเข้ากัดเซาะถนนในหมู่บ้านพังแล้วหลายจุดรวมทั้งไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ไร่นาทั้งในอำเภอกบินบุรีและอำเภอศรีมหาโพธิ์ยังคงมีมวลน้ำเป็นจำนวนมากเห็นเพียงยอดไม้ที่โผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมาเท่านั้น หลังจากการบินสำรวจในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีแล้วทีมข่าวได้บินสำรวจพื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาซึ่งยังเป็นพื้นที่เฝ้าระวังพบว่าบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยายังมีมวลน้ำจำนวนมากไหลเชี่ยวบางพื้นที่เอ่อล้นตลิ่งแล้วบางจุดแต่ไม่มากนักและยังไม่เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่สำคัญโดยเฉพาะโบราณสถานและวัดสำคัญสำคัญอย่างวัดพนัญเชิงได้มีคนงานจำนวนหนึ่งกำลังเร่งก่อสร้างกำแพงกั้นน้ำแต่ยังไม่แล้วเสร็จ ขณะที่พื้นที่อื่นๆมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและโบราณสถานรวมถึงอุทยานประวัติศาสตร์ได้เป็นปกติ ณัฐชนน อาภาศรีรัตน์ NBT News Focus